ถามว่าแล้วเอ๊ะที่ผ่านมาเนี่ยทำไมแล้วทำไมเศรษฐกิจไทยมันได้ปีหกเจ็ดมันได้โตได้แค่ สองจุดห้า นะครับ ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า ช่วงปีหกเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงที่รัฐบาลนี้เข้ามาแล้วก็ จริงๆต่อเนื่องมาตั้งแต่รัฐบาลท่านเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับ เราเผชิญข้อจำกัดหลายเรื่องนะครับโดยเฉพาะเรื่องของงบประมาณที่มีความล่าช้า ตั้งแต่ช่วงรัฐบาลท่านเศรษฐาทวีสินเพราะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของของรัฐบาลเพราะฉะนั้นตัวงบประมาณซึ่งปีหกเจ็ดซึ่งควรจะต้องออกตั้งแต่เดือนตุลาคมเนี่ย ก็ล่าช้าออกไปนะครับแล้วก็มีกระบวนการทางงบประมาณที่ต้องดำเนินการหลายเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ทำให้รัฐบาลเองในช่วงนั้นเนี่ยมีข้อจำกัดที่จะในการดำเนินงานในแง่ของการ ดำเนินมาตรการต่างๆนะครับ เศรษฐกิจไทยอาจจะโตได้ไม่มากนะครับ ก็มาจากข้อจำกัดทั้งในเรื่องของการที่เราอยู่ในช่วง transition แล้วก็ข้อจำกัดในเรื่องของหนี้ครัวเรือนที่ค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่ง แก้ปัญหาต่างๆตอนนี้เนี่ยถ้าเราสามารถจะแก้ได้เนี่ยอีกประมาณปีถึงสองปีข้างหน้าเนี่ย เศรษฐกิจไทยก็จะเริ่มขยับตัวได้ดีขึ้นนะครับจากการ transition ในแง่ของภาคอุตสาหกรรมไปสู่อุตสาหกรรมใหม่นะครับอันดับแรกก็ขอกราบสวัสดีนะครับแล้วก็เรียน ท่านผู้บริหารเครือมติชนนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก็ในวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ได้มาพูดคุยกันในวันนี้นะครับเพื่อที่จะได้นำเรียนทุกท่านนะฮะว่า ตอนนี้ประเทศไทยเรากำลังจะขยับตัวไปอย่างไรบ้างนะครับในช่วงถัดไปจากนี้นะครับ ก็ต้องขออนุญาตต่อเนื่องจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ เรียนทุกท่านไปเมื่อสักครู่นะครับ ผมขออนุญาตฉายภาพให้ท่านเห็นก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเศรษฐกิจไทยในช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะในไตรมาสสี่ที่เพิ่งได้มีการรายงานไปนะครับ ท่านจะเห็นว่าดัชนีทั้งในฝั่งที่เป็นภาคการผลิตแล้วก็ภาคการส่งแล้วก็ภาคการใช้จ่ายของเรานะครับขยายตัวดีขึ้นทุกตัวนะครับ ขยายตัวดีขึ้นทุกตัวโดยเฉพาะเรื่องของ การลงทุนรวมที่ขยายตัวได้ถึง ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการลงทุนรวมนี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เกิดการขยายตัวทางเศรษฐกิจได้มากขึ้นแล้วก็เป็นการสร้าง fundamental ทางเศรษฐกิจของเราด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีตัวเลขที่ยังน่าจะต้องมีการ แก้ไขปัญหาอยู่นะครับอย่างเรื่องของการลงทุนภาคเอกชนซึ่งก็หดตัวไป สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเรียนทุกท่านในรายละเอียดต่อไปนะครับ การส่งออกบริการหรือการท่องเที่ยวของเรานะครับก็ยังขยายตัวได้ต่อเนื่องในระดับสองดิจิตมาตลอดนะครับทุกๆไตรมาส การส่งออกของเราเนี่ยขยายตัวดีขึ้นมากนะครับ แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในเชิงปริมาณซึ่งก็ต้องเรียกว่า เป็นการขยายตัวค่อนข้างสูงในช่วงที่ผ่านมาเมื่อเทียบกับทั้งปีของปีหกเจ็ดนะครับ การก่อสร้างต่างๆก็ขยายตัวได้ดีขึ้นนะครับจากเม็ดเงินลงทุนของรัฐที่ลงไปท่านจะเห็นว่าเม็ดเงินลงทุนของรัฐเนี่ยมีการขยายตัวด้านการลงทุนถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ต่อเนื่องจาก ปีที่จากไตรมาสก่อนหน้าด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ย ถามว่าแล้วเอ๊ะที่ผ่านมาเนี่ยทำไมแล้วทำไมเศรษฐกิจไทยมันได้ปีหกเจ็ดมันได้โตได้แค่ สองจุดห้า นะครับ ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า ช่วงปีหกเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงที่รัฐบาลนี้เข้ามาแล้วก็ จริงๆต่อเนื่องมาตั้งแต่รัฐบาลท่านเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับ เราเผชิญข้อจำกัดหลายเรื่องนะครับโดยเฉพาะเรื่องของงบประมาณที่มีความล่าช้า ตั้งแต่ช่วงรัฐบาลท่านเศรษฐาทวีสินเพราะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของของรัฐบาลเพราะฉะนั้นตัวงบประมาณซึ่งปีหกเจ็ดซึ่งควรจะต้องออกตั้งแต่เดือนตุลาคมเนี่ย ก็ล่าช้าออกไปนะครับแล้วก็มีกระบวนการทางงบประมาณที่ต้องดำเนินการหลายเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ทำให้รัฐบาลเองในช่วงนั้นเนี่ยมีข้อจำกัดที่จะในการดำเนินงานในแง่ของการ ดำเนินมาตรการต่างๆนะครับ แต่เมื่องบประมาณออกมานะครับใน เดือนเมษายนปีที่แล้วนะครับท่านจะเห็นว่าเศรษฐกิจไทยเริ่มขยับตัว เร่งขึ้นนะครับ ตั้งแต่ quarter สองเป็นต้นมานะครับและผนวกกับเรื่องของการส่งออกที่ปรับตัวดีขึ้นในช่วงไตรมาสสามและไตรมาสสี่ ก็ทำให้เศรษฐกิจไทยในไตรมาสที่สี่เนี่ย โตขึ้นถึง สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ขยายตัวต่อเนื่องจาก สามเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสก่อนหน้านะครับ แล้วถ้าดูเป็นไตรมาสต่อไตรมาสเนี่ยท่านก็จะเห็นว่าเราก็ยังคงขยายตัวได้ต่อเนื่องนะครับก็ไม่ได้มีการเกิดเหตุการณ์ที่เราจะมีการหดตัวลงหรืออย่างไรนะครับหลายๆเรื่องเนี่ยขยายตัวได้แรงเมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสาขาเกษตรที่ ขยายตัวได้ครั้งแรกในรอบห้าไตรมาสนะครับ ทีนี้ถ้าเราไปดูในรายละเอียดนะครับท่านจะเห็นว่า หลายๆตัวอย่างที่ผมเรียนนะครับมันปรับตัวดีขึ้นหมดนะฮะตอนนี้มันเป็นปัญหาเรื่อง sentiment ของ ภาคธุรกิจกับภาคประชาชนซึ่งอาจจะยังมีความรู้สึกว่ายังมีความไม่แน่นอนอยู่นะครับ แต่ผมเรียนว่าในภาพใหญ่ของการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจเนี่ยรัฐบาลก็ได้เดินหน้าทำไปหลายเรื่องนะครับอย่างที่ท่านนายกได้เรียนไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้หนี้นะครับซึ่งก็เป็นปัญหาที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี ตั้งแต่รัฐบาลท่านเศรษฐาทวีสินที่มามีการเร่งแก้กันมานะครับแล้วก็มีการออกมาตรการออกมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้การแก้หนี้ในช่วงข้างหน้านะครับ ก็จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยถ้าเข้าสู่โครงการคุณสู้เราช่วยนะครับก็จะช่วยในการที่จะให้มีการตัดต้นเงินได้มากขึ้นนะครับแล้วก็จะหลุดพ้นจากความเป็นหนี้ได้ดีขึ้น แต่ทีนี้กลับมาที่ตัวที่ผมกำลังให้ท่านดูอยู่ตรงนี้นะครับก็คือว่าการลงทุนภาคเอกชนนะครับที่มันติดลบเนี่ยมันติดลบมา ในช่วงไตรมาสก่อนหน้าด้วย แต่มันก็ติดลบน้อยลงนะครับ ทีนี้ถามว่าแล้วในช่วงถัดไปมันจะติดลบอีกไหมนะครับ ถามผมเนี่ยผมก็เรียนว่าก็มันน่าจะปรับตัวดีขึ้นแล้วล่ะนะครับ เพราะอะไร เพราะว่า ถ้าจากที่ท่านนายกได้เรียนได้เรียนทุกท่านไปนะครับ เมื่อสักครู่ว่าการลงทุนของ บี โอ ไอ เนี่ยในภาพรวมทั้งหมดของปีที่แล้วเนี่ย มีปริมาณถึงประมาณสัก หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านล้านบาทนะครับ แต่ถ้าไปดูไส้ในท่านจะเห็นว่าการลงทุนในส่วนที่เป็นการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศเนี่ย มีอยู่ประมาณถึง แปดแสนสามหมื่นสองพัน กว่าล้านนะครับ ซึ่งเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คำถามที่ต้องถามกลับมาคือว่าแล้วทำไม ภาคเอกชนต่างประเทศเนี่ยเขาถึงมั่นใจที่จะมาลงทุนในประเทศไทยนะครับ สิ่งแรกก็คือว่าหนึ่งก็คือตัว position ของประเทศไทยของเรานะครับ ที่เรา วาง position ของเราในลักษณะที่ไม่ได้ไป อยู่ในฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของตัวโครงสร้างพื้นฐานของเรา ซึ่งเป็นเป็นพื้นฐานทางเศรษฐกิจของเราที่มีอยู่นะครับ ถ้าไปดูนะครับ ตัวที่มาลงในใน ที่เป็น เอฟ ดี ไอ ที่มาลงในจากจากต่างประเทศเนี่ยท่านจะเห็นว่ามันจะมีเรื่องของตัวอุตสาหกรรมดิจิทัล ซึ่งมาลงถึงประมาณ สองแสนสี่หมื่น กว่าล้านนะครับในช่วงปีที่แล้ว แล้วก็เรื่องของตัวอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่มาลงที่มีเงินลงทุนโดยตรงถึงประมาณ สองแสนสามหมื่น ล้าน ทีนี้ก็ต้องถามว่าแล้วอุตสาหกรรมดิจิทัลที่เขามาลงทำไมเขามาลงที่บ้านเราเยอะจังนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือเรามีโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลที่สมบูรณ์มากนะครับ เรียกว่าเป็นอันดับต้นนะครับ ดีไม่ดีจะเป็นเบอร์หนึ่งด้วยซ้ำนะครับในภูมิภาคนี้นะครับ จากภาคเอกชนของเราที่มีความสามารถสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง True หรือว่าทาง เอ ไอ เอส ก็ตาม ที่มีการลงทุนในแง่โครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัล จนทำให้เราสามารถที่จะมีความครอบคลุมได้ทั้งประเทศและขณะเดียวกันเนี่ย เรื่องของการใช้ โซเชียลมีเดียหรือว่าการใช้เรื่องของอีคอมเมิร์ซอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ในการดำเนินชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มันก็ทำให้ ตลาดตรงส่วนนี้ของประเทศไทยเนี่ยมันมี potential ที่สูงนะครับ ก็ทำให้เขามาลงในแง่ของ Data Center ซึ่งก็ไม่ใช่เป็น Data Center เล็กๆนะครับ ก็เป็นระดับ Hyperscale ที่เขามาลงนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยการลงทุนในส่วนที่เป็นการเสริมให้กับภาคอุตสาหกรรมในอนาคตเนี่ย โดยเฉพาะที่จะไปสอดรับกับเรื่องของตัว sustainable development เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ green energy ต่างๆนะครับ renewable energy เนี่ย ก็มีการลงทุนมากขึ้นนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยมีการลงทุนอยู่ประมาณสัก หนึ่งแสนล้านได้นะครับ ในส่วนของที่เป็นการลงทุนในแง่ของพลังงานทดแทน เพื่อที่จะ supply เรื่องนี้ให้กับภาคอุตสาหกรรมของเรานะครับ แล้วก็ในแง่ยานยนต์ก็เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านดูตัวเลขการลงทุนของภาคอุตสาหกรรมในขณะนี้ที่ในช่วงที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่ปี หกห้า หกหก หกเจ็ด เนี่ย เราเริ่มมีการลงทุนของฝั่งภาคอุตสาหกรรมในอุตสาหกรรมใหม่ๆที่ใช้เทคโนโลยีสูงเนี่ย ขยับตัวขึ้นมาตั้งแต่ปี หกห้า นะครับแล้วก็มาสูงสูงมากในปีที่ผ่านมานะครับ นั่นก็แสดงว่าตอนนี้ประเทศเราเนี่ยนะครับอุตสาหกรรมไทยเนี่ยมันยังอยู่ในช่วงการเปลี่ยนผ่านนะครับเปลี่ยนผ่านไปสู่อุตสาหกรรมที่ที่กำลังมีที่ต้องใช้เทคโนโลยีที่สูงขึ้นนะครับอุตสาหกรรมใหม่ๆอย่างเรื่องของ เอ ไอ หรือว่าเรื่องของซอฟต์แวร์เรื่องของยานยนต์สมัยใหม่นะครับก็จะเป็นตัวอุตสาหกรรมที่จะเข้ามา เสริมในอุตสาหกรรมเดิมของเรานะครับ แต่แน่นอนนะครับในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ทุกท่านอาจจะเห็นว่า เศรษฐกิจไทยอาจจะโตได้ไม่มากนะครับ ก็มาจากข้อจำกัดทั้งในเรื่องของการที่เราอยู่ในช่วง transition แล้วก็ข้อจำกัดในเรื่องของหนี้ครัวเรือนที่ค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่ง แก้ปัญหาต่างๆตอนนี้เนี่ยถ้าเราสามารถจะแก้ได้เนี่ยอีกประมาณปีถึงสองปีข้างหน้าเนี่ย เศรษฐกิจไทยก็จะเริ่มขยับตัวได้ดีขึ้นนะครับจากการ transition ในแง่ของภาคอุตสาหกรรมไปสู่อุตสาหกรรมใหม่นะครับ ในขณะเดียวกันภาคการส่งออกของไทยนะครับที่เราเห็นว่าเป็น มูลค่าการส่งออกเนี่ยโตถึงประมาณ สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องเรียนว่าอันนี้เป็นการโตสูงสุดในรอบ สิบเอ็ด ไตรมาสนะครับ นั่นหมายถึงว่าโอกาสในการขายสินค้าของเราเนี่ยมีมากขึ้นนะครับ ต้องเรียนตามตรงว่าประเทศไทยของเราเนี่ยผูกพันกับภาคการส่งออกเศรษฐกิจไทยเนี่ยผูกพันกับภาคการส่งออกค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในแง่ของการทำตลาดเรื่องการส่งออกเนี่ยก็ต้องมีการพัฒนาสินค้าต้องมีการหาสินค้าใหม่ๆที่สามารถที่จะแข่งได้ในตลาดโลกนะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนต่างๆก็จะเป็นเรื่องสำคัญโดยเฉพาะเรื่องของการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานโลจิสติกหรือว่าการลงทุนในแง่ของ อาร์ แอนด์ ดี อย่างที่ท่านนายกได้ท่านนายกรัฐมนตรีได้ได้เรียนไปนะครับเพราะรัฐก็จะมีมาตรการส่งเสริมเรื่องพวกนี้เพื่อที่จะทำให้เราสามารถสร้างนวัตกรรมขึ้นมาได้นะครับ สินค้าสำคัญสำคัญหลายๆตัวนะครับในช่วงที่ผ่านมาก็มีการส่งออกที่ขยายตัวขึ้นมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอมพิวเตอร์นะครับที่ ขยายตัวได้ถึง หนึ่งร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรื่องของตัวชิ้นส่วนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือว่าพวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยก็ขยายตัวขึ้นมาถึง สี่สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี้ถามว่าแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆไหมผมก็เรียนว่าณขณะนี้เนี่ยเราได้นำเอาอุตสาหกรรม ที่เป็นเซมิคอนดักเตอร์ขั้นสูงเนี่ย ผ่านทาง บี โอ ไอ เข้ามาเพื่อมาลงทุนในประเทศไทยหลายบริษัทแล้วนะครับโดยเฉพาะบริษัทหลักๆอย่างบริษัท Infineon ที่เป็นคนทำเรื่องของ chip design ขั้นสูงหรือว่าการทำเรื่องของ พี ซี บี นะครับซึ่งเป็น เป็นอิเล็กทรอนิกส์ขั้นต้นนะครับซึ่ง เราก็ล้างราในเรื่องนี้มานานนะครับในการที่จะพัฒนาภาคนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงส่วนจากจุดนี้ไปเนี่ย ในปีถัดๆไปเนี่ย เมื่ออุตสาหกรรมพวกนี้เนี่ยก่อสร้างแล้วก่อสร้างโรงงานเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการผลิตแล้วเนี่ยมันก็จะช่วยให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยสามารถที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้บนฐานของเทคโนโลยีที่สูงขึ้นนะครับ นี้คำถามถัดมาคือว่าแล้วทำไมเราต้องมาเอาอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์พวกนี้เข้ามาอุตสาหกรรมเดิมมันไม่พอเหรอนะครับ ต้องเรียนว่าอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ของเราที่มีมาในอดีตเนี่ยมันเป็นอุตสาหกรรมขั้นปลายนะครับขั้นกลางก็มีอยู่ไม่มากนะครับ ขั้นต้นเนี่ยก็มีอยู่น้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมูลค่าเพิ่มของอุตสาหกรรมพวกนี้มันอยู่ที่ตัว ขั้นต้นนะครับ นี้ถามว่าแล้วด้วยอุตสาหกรรมของเราที่มีอยู่ในขณะนี้เนี่ยโดยเฉพาะอุตสาหกรรมหลักอย่างอุตสาหกรรมยานยนต์แล้วเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าที่ จะมีต่อไปในอนาคตเนี่ย หรืออุตสาหกรรมประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆที่เรามีอยู่เนี่ย ในอนาคตเนี่ยตัวชิปเนี่ยจะเป็นตัวสำคัญมากนะครับในการที่จะ เข้าไปอยู่ในทุกจุดของของของสินค้านะครับ สิ่งที่เรานำเข้ามาในแง่ของตัว อุ <coughs> ตสาหกรรมชิปขั้นต้นเนี่ยหรือ chip design ต่างๆเข้ามาก็เพื่อที่จะสร้าง supply chain ให้เรามีความมั่นคงมากขึ้นนะครับ ไม่ให้มันเกิด disruption นะครับแล้วก็เพื่อที่จะลดปัญหาในกรณีที่ถ้าเกิดว่ามีการ การแข่งขันทางการค้ามันรุนแรงมากขึ้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วก็สามารถที่จะผลิตแล้วก็ส่งออกได้อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับไม่ต้องไปรอเอาชิปคนอื่นเข้ามานะครับ เพราะนั้นมันก็เป็นการสร้าง resilience ให้กับให้กับภาคอุตสาหกรรมในโดยรวมแล้วก็ให้กับประเทศโดยรวมด้วยซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ที่เราก็ดำเนินการมานะครับและรัฐบาลนี้ก็ให้ความสำคัญ ทาง บี โอ ไอ เองก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้แล้วก็พยายามดึงเข้ามาหลายๆโรงด้วยนะครับ และในอนาคตเนี่ยก็คงจะมีมาเพิ่มอีกนะครับอย่างในปีนี้เนี่ยก็จะเป็นปีสำคัญที่ ก็ค่อนข้างที่จะมีผู้สนใจเยอะนะครับในการที่จะมาลงทุน นักลงทุนจากต่างประเทศที่จะมาลงทุนในประเทศไทยนะครับ ทีนี้ถามว่าแล้วแล้วในอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้าเราบอกว่าเราเราเราผูกพันกับภาคการส่งออกแล้วการส่งออกมันยังจะดีต่อไปเรื่อยๆไหมนะครับ ก็ต้องเรียนว่าในในเรื่องของตัวถ้าเราไปดูนะครับในแง่ของตัว พี เอ็ม ไอ ของภาคอุตสาหกรรมของประเทศเศรษฐกิจหลักต่างๆเนี่ยแนวโน้มมันก็จะพุ่งขึ้นมากนะครับเพราะว่า ขยับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆก็นั่นหมายถึงว่าคำสั่งซื้อต่างๆเนี่ยมันจะวิ่งเข้ามามากขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ย มูลค่าการส่งออกของของประเทศเศรษฐกิจใหม่ก็ยังคงขยายตัวได้ดีนะครับและในขณะนี้เองเนี่ยก็เป็นวัฏจักรขาขึ้นของตัวเซมิคอนดักเตอร์ด้วยนะครับท่านจะเห็นว่า เซมิคอนดักเตอร์ของเราเนี่ย พวกชิ้นส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของเราเนี่ยส่งออกได้ขยายตัวได้ดีมากนะครับ และในอนาคตเนี่ยก็ในช่วงถัดไปก็คงจะขยายตัวและมียังคงยังคงมีโมเมนตัมที่จะขยายตัวได้นะครับ แต่มันก็จะติดอยู่ในเรื่องของ ปัญหาข้อจำกัดภายในของเราที่ต้องเร่งแก้ก็คือเรื่องของ อย่างอุตสาหกรรมหลักที่เป็นอุตสาหกรรมของเรามาแชมเปี้ยนของเรามาต่อเนื่องอย่างอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับเพราะว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่มีปัญหามาจากเรื่องของหนี้ครัวเรือนที่สูงแล้วก็เรื่องของการเข้มงวดในแง่ของการปล่อยสินเชื่อซึ่งเป้าหมายหลักๆก็คือต้องการที่จะลดหนี้ครัวเรือนลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงในอุตสาหกรรมยานยนต์เองก็เป็นอุตสาหกรรมที่ก็ยังอยู่ในช่วง transition เหมือนกันนะครับในช่วงนี้นะครับ ทีนี้ถ้าถ้าดูต่อไปเนี่ยอันนี้เป็นของปีหกเจ็ดทั้งปีนะครับท่านก็จะเห็นว่าหลายๆตัวได้ดีขึ้น ทั้งหมดนะครับหลังจากที่เราข้อจำกัดต่างๆในแง่ของงบประมาณภาครัฐต่างๆเนี่ยหมดไปนะครับเราก็เร่งเบิกจ่ายจนทำให้การลงทุนของรัฐเนี่ยพลิกกลับมานะครับ จากสี่ลบติดลบ สี่จุดสอง ในในในปีหกหกเนี่ยขยับมาเป็น สี่จุดแปด ในในปีหกเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในปีนี้เองเนี่ยนะครับเครื่องยนต์สำคัญในการที่จะเดินหน้าเศรษฐกิจไทยก็จะมีอยู่สามตัวด้วยกันนะครับก็คือเรื่องของการลงทุนของรัฐนะครับ การ เรื่องของภาคการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เรื่องของ การส่งออกนะครับ ถามว่าแล้วเสถียรภาพเศรษฐกิจไทยตอนนี้เป็นยังไงในส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าเศรษฐกิจไทยในขณะนี้เนี่ยเรามีความมั่นคงเพียงพอนะครับที่จะ ต้านทานกับภาวะความผันผวนที่เกิดขึ้น ในโลกใบนี้จากอภินิหารที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาของ ท่านประธานาธิบดีท่านใหม่นะครับ เพราะท่านจะเห็นว่าท่านก็ออกออกอาวุธมาตลอดนะครับตั้งแต่ท่านเข้ามารับตำแหน่งนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงถัดไปเนี่ยผมว่าเศรษฐกิจไทยยังคงมีความ มั่นมีภูมิคุ้มกันที่ที่น่าจะเพียงพออยู่นะครับในการที่จะต้านทานได้ ขณะเดียวกันเราก็คงอยู่เฉยไม่ได้นะครับเราก็คงต้องมีการเตรียมการในแง่ของการพูดคุยเจรจาด้วยเหมือนกันนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเราไปดู แนวโน้มเศรษฐกิจของเรานะครับจะเห็นว่า ผมก็คงยังคงประมาณการไว้ที่ สองจุดแปด นะครับค่ากลาง มาถามว่าแล้วทำไมไม่สามล่ะนะครับอันนี้มันก็เทคความเสี่ยงนะครับในแง่ของกรณีที่ในครึ่งปีหลังเนี่ยมันเกิดความผันผวนมากนะครับเกิดมีการ ใช้มาตรการทางการค้าตอบโต้กันรุนแรงมากขึ้นซึ่งณขณะนี้ประเด็นนี้เป็นเรื่องที่ต้องมีการติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับ นี่ถามว่าแล้ว แล้วทำไมแล้วทำไม หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าแล้วทำไมภาครัฐเห็นเงียบๆไปนะครับในเรื่องของ การเจรจาการค้าพวกนี้นะครับ ก็ต้องเรียนว่าเรื่องพวกนี้เนี่ย มันมีการเตรียมการไว้ตลอดนะครับมีการพูดคุยกับฝั่งภาคเอกชนด้วยนะครับในการเตรียมที่จะใช้เป็นประเด็นในการเจรจาว่าจะมีประเด็นอะไรบ้าง แต่เรื่องพวกนี้มันเอามาพูดในเชิงสาธารณะ คงยากนะครับเพราะว่า มันต้องเก็บเอาไว้เป็น เหมือนกับเวลาท่านต้องเก็บเป็นเป็นเหมือนกับเป็นเป็นอาวุธลับของท่านนะครับเพื่อที่จะไม่งั้นเขาจะรู้หมดนะครับว่าเราจะไปเจรจาเขาเรื่องอะไรนะครับ มันก็จะทำให้ทุกคนเขาก็ไอ้ทางอีกฝั่งหนึ่งเขาอาจจะเตรียมการรอไว้ก็ทำให้เราอาจจะเจรจาไม่ได้เป้าอย่างที่เราต้องการก็ได้นะครับ แต่ต้องเรียนว่าขอให้ทุกคนเชื่อมั่นว่าเรารัฐบาลเองนะครับหน่วยงานราชการและภาคเอกชนเนี่ยเรามีการเตรียมการเรื่องนี้จริงๆนะครับแล้วทางแม้กระทั่งทางผมกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็ทำ study เรื่องนี้ด้วยกันแล้วก็นำเสนอเรื่องนี้ให้กับท่านนายกรัฐมนตรีแล้วเหมือนกันนะครับว่า รูปแบบแนวทาง น่าจะมีประเด็นอะไรบ้างนะก็เป็นก็เป็นความเห็นหนึ่งนะครับที่จะเป็นอินพุตหนึ่งให้กับทางรัฐบาลเพื่อที่รัฐบาลจะได้ไปดูว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อนะครับ ทีนี้เนี่ยไอ้เรื่องปัจจัยสนับสนุนผมพูดไปแล้วนะครับว่ามันมีเรื่องอยู่ที่เรื่องที่จะตัวขับเคลื่อนในในปีนี้ แต่ว่าผมอยากจะให้ความสำคัญกับเรื่องของความเสี่ยงมากกว่านะครับว่าความเสี่ยงของเราเนี่ยจะเป็นยังไง เรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยคงไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับเพราะว่า ปีที่ผ่านมาเนี่ย รายได้ต่อหัวนักท่องเที่ยวของเราเนี่ยต่อหัวต่อทริปเนี่ยขยับตัวดีขึ้นมากนะครับ จากประมาณสัก สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับเป็น สี่หมื่นสองพัน นะครับซึ่งขยับตัวขึ้นมาถึงประมาณ ห้าพัน บาทเนี่ยมันก็เลยทำให้ปีที่แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะมีรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามา อยู่ ในระดับประมาณ อยู่ในระดับประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทนะครับ แล้วในปีนี้เราก็คาดว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบแปด ล้านคนนะครับ ก็น่าจะสร้างรายได้ให้เราได้ประมาณสัก หนึ่งจุดหกเก้า ล้านล้านบาทนะครับในปีนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยด้วยเหมือนกันนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องความเสี่ยงกันดีกว่าครับผมคิดว่าเรื่องความเสี่ยงอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ผมอยากให้ทุกท่านได้เรียกว่าภาคธุรกิจได้เตรียมตัวเอาไว้ด้วยนะครับประเด็นสำคัญที่สุดณขณะนี้ก็คือความเสี่ยงจากความไม่แน่นอนของการดำเนินนโยบายเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับ ขณะนี้เองเนี่ยอย่างที่ผมเรียนว่าหน่วยงานภาครัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพาณิชย์กระทรวงต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็มีการเตรียมการเรื่องนี้ไว้แล้วนะครับว่าจะเจรจากับเขาอย่างไร ท่านจะเห็นว่ามาตรการที่ออกมาเนี่ย มันจะเป็นลักษณะที่ออกมาเพื่อที่จะ ยิงออกไปเพื่อที่จะ กดดันให้เกิดการเจรจานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าแล้วเราเองเป็นเป้าไหมนะครับเราเองก็เป็นเป้านะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราปีที่แล้วเนี่ยเราเกินดุลกับสหรัฐอเมริกาประมาณสัก สี่หมื่นแปดพัน ล้านเหรียญนะครับก็ ขยับขึ้นมาจากอันดับสิบสองมาเป็นอันดับประมาณ สิบ สิบเอ็ด นะฮะก็คงจะเป็นเป้าหมายหนึ่งนะครับที่เขากำลังดูอยู่ว่าเขาจะ จะออกมาตรการอะไรออกมาเพื่อที่จะให้เราเข้าไปเจรจา ซึ่งเราก็เตรียมความพร้อมเรื่องพวกนี้ไว้นะครับก็ขอให้เชื่อมั่นนะครับว่าเรา ผมว่ารัฐบาลก็จะต้องมีการเจรจาให้ดีที่สุดนะครับให้ได้เทอมดีที่สุดเพื่อที่จะลดผลกระทบ และขณะเดียวกันก็จะทำให้การส่งออกของเราเนี่ยและเศรษฐกิจไทยยังคงขยายตัวได้อยู่นะครับ ถ้าท่านไปดูนะครับจะเห็นว่าตอนนี้ พอเขาออกมาคุณทรัมป์เนี่ยออกอภินิหารมาเยอะนะครับในช่วงที่ผ่านมา จีนเองก็ตอบโต้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า ถ้ามันมีการพูดคุยกันแล้ว จำกัดผลกระทบ ให้มันไม่ขยายตัวมากกว่านี้เนี่ย ผมว่าเศรษฐกิจไทยก็น่าจะขยายตัวได้มากกว่าที่ประมาณการนะครับแต่ว่า ความเสี่ยงต่างๆก็ยังคงมีอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่ต้องเรียนว่าเราได้มีการทางหน่วยงานต่างๆได้มีการเตรียมการไว้แล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของภาระหนี้สินครัวเรือนนะครับที่ยังคงอยู่ในระดับสูงอย่างที่ท่านนายกได้เรียนไปเมื่อสักครู่นะครับว่า อาทิตย์ที่แล้วก็มีการเพิ่มมาตรการแอดเข้าไปในส่วนของ เรื่องของคุณสู้เราช่วยนะครับเรื่องของ non bank เข้าไปด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีการเพิ่มเติมมาตรการต่างๆเข้าไปอีกนะครับเพื่อที่ทำให้การแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนเนี่ยมัน แล้วก็หนี้ธุรกิจโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี เนี่ยสามารถที่จะแก้ปัญหาได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็บรรลุผลได้มากขึ้นด้วยนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ย ในปีนี้ภาคเกษตรก็ยังคงมีความเสี่ยงนิดนึงนะครับเพราะว่าผลผลิตภาคการเกษตรของประเทศคู่แข่งต่างๆก็เริ่มปรับตัวดีขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ก็มีแรงกดดันในแง่ของราคาสินค้าเกษตรนะซึ่งอันนี้เราก็คงต้องมีมาตรการเข้าไปดู นี่ถ้าถามว่าแล้วในปีในช่วงถัดไปเนี่ยเราจะเดินหน้ายังไงนะครับ ก็มีอยู่ห้าเรื่องครับที่ผมคิดว่า ทางรัฐบาล ได้มีการเตรียมการเอาไว้นะครับ สำหรับที่จะรองรับปัญหาต่างๆนะครับ มันไม่ใช่ว่าเรารอให้ปัญหาเกิดนะครับรัฐบาลเองก็มีการเตรียมการเรื่องพวกนี้ไว้แล้วเหมือนกันนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของการเตรียมการรับผลกระทบจากมาตรการ การนโยบายการค้าต่างๆนะครับ ถามว่าเรื่องนี้นอกจากเรื่องการเจรจาแล้วเนี่ยมีอะไรอีกบ้างนะครับ ท่านก็คงทราบนะครับว่าพอมันมีเรื่องสงครามการค้าเนี่ยสินค้าที่มันเป็น excess capacity ที่เกิดขึ้นเนี่ย excess supply ที่เกิดขึ้นในประเทศผู้ผลิตหลักในภูมิภาคนี้ ก็คงต้องมีการหาทางออกนะครับก็คงต้องไหลออกมานะครับ ซึ่งไหลออกมาที่ไหนก็คงต้องไหลออกมาที่แถวๆนี้แถวๆบ้านเราเนี่ยแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรการที่มีการเตรียมการเอาไว้ก็คือเรื่องของการที่เราจะต้องมาดูเรื่องของการตรวจคุณภาพต่างๆนะครับของสินค้าที่จะเข้ามา การกำหนดมาตรฐานที่จะต้องเป็นมาตรฐานที่จะช่วยป้องกันนะครับไม่ให้สินค้าที่ไหลเข้ามาเนี่ยมันมากระทบกับภาคอุตสาหกรรมโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี ของเราซึ่งเป็นอุตสาหกรรมภายในของเรา นะครับก็เรื่องพวกนี้ก็มีการเตรียมการอยู่ด้วยรวมทั้งเรื่องของมาตรการเรื่องของ เอ ดี นะครับเรื่องของ anti dumping เนี่ย ก็ต้องมีการเร่งในการที่จะตรวจสอบแล้วก็ใช้มาตรการนี้นะครับในการที่จะ เป็นตัวในการสำคัญในการที่จะปกป้องอุตสาหกรรมไทยจากการที่จะมีสินค้าอื่นๆที่เป็น excess supply ไหลเข้ามานะครับ สองนี่ก็คือเรื่องของการเร่งรัดให้เอกชนเนี่ยมีการลงทุนมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะผู้ที่ได้รับบัตรส่งเสริมไปแล้วนะครับ ตรงส่วนนี้ท่านจะเห็นว่าการลงทุนในช่วงที่ผ่านมามันขยับตัวได้ดีขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในปีนี้เนี่ยผู้ที่ใช้บัตรส่งผู้ที่ได้รับบัตรส่งเสริมการลงทุนไปเนี่ย เร่งลงทุนตามมาตรการ incentive เพิ่มเติมของ บี โอ ไอ เนี่ยก็จะทำให้การลงทุนภาคเอกชนเนี่ยปรับตัวดีขึ้น ซึ่งในปี หกแปด เนี่ยเราคาดว่าน่าจะมีเม็ดเงินลงทุนของภาคเอกชนเนี่ยเพิ่มเติมเข้ามาสูงขึ้นจากปีก่อนหน้าเนี่ยจากปี หกเจ็ด เนี่ยอีกประมาณสักแสนล้านนะครับที่จะเข้ามาในระบบนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการเร่งรัดการเบิกจ่ายอันนี้แน่นอนนะฮะก็เป็นเรื่องที่ภาครัฐต้องเร่งรัด อย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าจะเป็นตัวสำคัญอันหนึ่งที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยนะครับโดยเฉพาะเม็ดเงินลงทุนที่จะลงไปในพวกโครงสร้างพื้นฐานต่างๆที่จะเป็นการสร้าง ที่เป็นการวางรากฐานการพัฒนาของประเทศนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของหนี้ครัวเรือนก็ต้องมีการเร่งแก้ก็ต้องประชาสัมพันธ์มากขึ้นนะครับอย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวไปนะครับเรื่องของคุณสู้เราช่วยเนี่ยจะเป็นมาตรการหลักอันหนึ่งนะครับที่จะ ช่วยในการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนให้ รวดเร็วมากขึ้นนะครับเพราะว่ามาตรการนี้มันจะช่วยในการตัดต้น ของตัดต้นเงินนะครับของของผู้เป็นเป็นหนี้ได้เร็วขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยภาคการท่องเที่ยวก็คงเป็นภาคที่เราต้องยึดเอาไว้นะครับที่จะต้องขับเคลื่อนต่อนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์สำคัญมากๆอันหนึ่งเหมือนกันนะครับซึ่ง มันก็ต้องมีการดูทั้งในแง่ของ จำนวนเที่ยวบินที่จะเข้าประเทศไทยนะครับตัว carrier ที่เป็น carrier ที่เป็น ติดธงติดธงไทยนะครับ ก็ถ้าสามารถที่จะขยาย frequency หรือว่าขยายจุดบินเพิ่มเติมในจุดที่มีศักยภาพได้นะครับและเป็นตลาดสำคัญเนี่ยก็จะทำให้มีปริมาณนักท่องเที่ยวเข้ามาประเทศไทยได้มากขึ้นซึ่งก็จะช่วยให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยมันเดินหน้าได้ได้ดีขึ้นด้วยนะครับขณะเดียวกันอย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้เรียนไปนะครับเรื่องของ ภายในเราเองเนี่ยก็จัด festival นะครับเต็มเหนียวนะครับทั้งปีนะครับ พี่ๆในททท.ก็คงเตรียมการเรื่องพวกนี้ไว้แล้วนะครับโดยเฉพาะ ประเด็นสำคัญมันคือมีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วเนี่ยมันต้องกระจายเม็ดเงินเนี่ยให้ลงไปในในพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะเมืองรองแล้วก็ในชุมชนให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อให้ พี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์จากการท่องเที่ยวตรงนี้ด้วยนะครับในขณะเดียวกันเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยเรื่องของ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ต้องมีการแก้ไขเพื่อไม่ให้กระทบกับภาคการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นผมคิดว่าหนึ่งเนี่ย เศรษฐกิจไทย ของเราเองเนี่ยยังคง สรุปง่ายๆนะครับว่าหนึ่งเนี่ยเศรษฐกิจไทยของเราเองเนี่ย ผมคิดว่ายังคงมีความมั่นคงเพียงพอแล้วก็มีภูมิต้านทาน ที่จะรองรับปัญหาความผันผวนในปีนี้โดยเฉพาะในครึ่งปีหลังได้ ในระดับหนึ่งนะครับ สองเนี่ยมาตรการต่างๆที่เราดำเนินการไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกระตุ้นการลงทุนเรื่องของการนำอุตสาหกรรมใหม่ๆเข้ามามันจะช่วยให้การ transition โครงสร้างอุตสาหกรรมของเราเนี่ยไปสู่อุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีสูงขึ้นแล้วก็สามารถที่จะ ทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยขยับไปอีกระดับหนึ่งได้นะครับ เรื่องของการท่องเที่ยวต่างๆด้วยนะครับในขณะเดียวกันก็เรื่องของตัว ของฝั่งรัฐเองนะครับเรื่อง fiscal space ต่างๆเนี่ย เรื่องการเรื่องค่าการใช้จ่ายต่างๆเนี่ยก็มีการรัดเข็มขัดลดรายจ่ายประจำลงนะครับเพื่อที่จะให้ไปเพิ่มในเรื่องของเม็ดเงินลงทุนมากขึ้น ก็ได้มีการดำเนินการไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับ ร่วมมือกันนะครับในการที่จะช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยนะครับแล้วก็ช่วย ที่จะทำให้ประเทศไทยของเรานะครับเดินหน้าไปสู่ ความ เจริญรุ่งเรืองได้ในอนาคตนะครับอย่างที่พวกเราเห็นหวังกันนะครับก็สุดท้ายก็ผมก็จะมี ก็คงจบการ บรรยายของผมประมาณนี้ครับขอบพระคุณมากครับ